ชีวิตของชาวพุทธเป็นชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่ามีสุขภาพดีมีกินมีใช้มีครอบครัวที่อบอุ่นมีการงานที่มั่นคงหรือมีความสำเร็จความก้าวหน้าในอาชีพการงาน จุดมุ่งหมายของชาวพุทธนี่สูงไปกว่านั้นนั่น,น,นคือความพ้นทุกข์หรือว่าการได้เข้าถึงพระนิพพานจุดหมายที่ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สูงส่งมาก จะเรียกว่าอุดมกติก็ได้อุดงกติของชาวพุทธก็คือความพ้นทุกข์คือน,นิพพานชาวบ้านสมัยก่อนนะหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้หลายคนก็เวลาทำบุญสบายสังกทานใส่บาตรนะก็จะ ฐานว่าเนี่ยนิพพานัปัจิโยโหตุขอยเป็นปัจจัยนะไปถูไปสู่พระนิพพานเราวพุพุทธกติเนี่ยเราเราก็นึกถึงสิ่งที่มันสูงส่งนะไกลจากไกลห่างไกลจากความเป็นจริง แต่ว่านั่นก็ก็ถือว่าเป็นจุดหมายนะของชาวพุทธถ้าว่าเป็นชาวพุทธที่ตั้งใจหรือว่าจริงจังกับคำสอนของพระพุทธเจ้าและในการที่จะบรรลุถึงอุดนคติที่ว่าเนี่สิ่งสำคัญเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำความดีเท่านั้นนะแต่มันคือการเห็นความจริงเห็นความจริงนะคือเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงที่ปรากฏนะรวมทั้งเห็นถึงสิ่งที่เป็น ความจริงขั้นสูงสุดที่อยู่เบื้องหลังนะปรากฏการทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพระไตรลักษณ์นิจจังทุกขังนัตตาหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าปรมาทสัจจะ ดูเพินๆก็ดูเมืนขัดแย้งกันนะเพื่อที่จะบรรลุถึงอุดมกติซึ่งดูเหมือนห่างไกลจากความเป็นจริงวิธีการสำคัญก็คือการดูก่ความเป็นจริงเห็นความเป็นจริง เพราะว่าอุดมกติเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่สูงส่งเหนือเกินจากความเป็นจริงหรือว่าเป็นสิ่งที่ควรจะเข้าถึงแต่ว่าจะเข้าถึงเพราะว่เช่นนั้นได้เนี่ยมันต้องอยู่กับความเป็นจริงไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ควรจะเป็นหรืออยากให้เป็น ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้หรือไม่สามารถที่จะอ่าเห็นว่าออมันเป็นเช่นนั้นเองอการที่จะเข้าถึงอุด,ดมคติของพุทธศาสนานี้ก็เป็นไปไม่ได้ จะเข้าถึงสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ว่ายังติดอยู่กับสิ่งที่ควรจะเป็นมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงสิ่งนั้นได้ในการเจริญภาวนาเนี่ยโดยเฉพาะวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมันคือการที่ ฝึกใจให้เห็นสิ่งต่างตามความเป็นจริงไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นอะไรก็ตามซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลามองอะไรเนี่ยเราก็อดไม่ได้ที่จะมองสิ่งต่างๆ ตามที่อยากจะเห็นหรือตามที่ควรจะเป็นเวลามีความโกรธเกิดขึ้นเวลามีความอิจฉาเกิดขึ้นในใจเราไม่สามารถที่จะเห็นสิ่งเหล่านั้นตามที่เป็นจริงได้เพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ควรจะมีอยู่มันมีอาการนะที่ผลักใสนะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีถ้าเรามองเห็นสิ่งตา่างตรงความเป็นจริงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าความโกรธก็ดีความเกลียดก,ก็ดีมันก็เป็นสภาวะ <Okay. S 1> เป็นสภาวะหนึ่งซึ่งก็ไม่ต่างจากนะความเมตตากรุณา ความเบิกบานความแจ่มใสถ้าเรามองเห็นสิ่ง,งต่างว่ามันเป็นแค่สภาวะเปิดรับนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาสู่จิตใจของเราอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเห็นสิ่ง,งต่างๆตามความเป็นจริง แต่เรามักจะลืมไปว่าเนี่ยเวลามันมีความคิดหรืออารมณ์ใดๆเกิดขึ้นในใจเนี่ยเราไม่ได้เห็นมันอย่างที่มันเป็นไม่ได้เห็นว่ามันเป็นตัวสภาวะเพราะว่ามันมีการปรุงแต่งมีการตีค่าหรือให้ค่าหรือว่าผูกฉลาให้กับมันติดฉลาให้กับมัน ความคิดอย่างนี้ดีความคิดอย่างนี้ไม่ดีอารมณ์แบบนี้ดีอารมณ์แบบนี้ไม่ดีแล,แล้วเราก็ปฏิบัติกับสิ่งเหล่านี้อย่างไม่เท่าเทียมกันมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าอาตกตินันถ้ายังมีการให้ค่าหรือว่าการติดฉลาดแบบนี้เนี่ย ให้การที่จะเห็นสิ่งต่างๆความเป็นจริงก็เกิดขึ้นได้ยากยังไม่ต้องพูดถึงว่าสิ่งภายนอกนะต้นไม้ภูเขาบ้านเรือนผู้คนรถยนต์ก็ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆมันเป็นอย่างนั้น แต่จริงถ้าตาแต่ที่เรายัางมองว่าอันนี้คือบ้านน,นี่คือรถยนต์อันนี้คือถนนอันนี้คือภูเขาอันนี้คือคนอันนี้คือสัตว์มันก็ยังไม่เรียกว่าเห็นสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริงนะเพราะามันยังเป็นการเห็นที่ยังติดอยู่กับสมมุติอยู่ มีการสมมุติว่าอันนี้คือบ้านนี่คือรถนี่คือต้นไม้แต่ย่ายางเลยที่คนจะมองทะลุสมมุติจก็ต้องไปเห็นความจริงขั้นปรมัตถ์ซึ่งเป็นความจริงแท้เห็นต้นมองต้นไม้ก็ยังเห็นเป็นต้นไม้อยู่มองรถก,ก็ยังเห็นเป็นรถอยู่ และพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็อดไม่ได้ที่จะไป็นยึดว่าสิ่งเ้าจะเป็นตัวเป็นตนมีตัวตนที่เป็นต้นไม้มีตัวตนที่เป็นรถมีตัวตนที่เป็นบ้านทั้งที่มันว่างปล่าจากตัวตนมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่เป็นเพราะเราติดสมมุตินะ หรือติดป้ายที่ให้กับสิ่งเหล่านี้จึงมองไม่เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงมันมีสำนวนหนึ่งนะที่กพว่าเนี่ยมองเสื้อไม่เห็นผ้ามองตุ๊กตาไม่เห็นอย่างไอ้ความเป็นสิ่งที่สมมุติว่าเป็นเสื้อเนี่ยมัน มันบงังมันบังจิตใจเราไม่เห็นผ้าที่ทำเสื้อสมมุติว่าตุกตาลก็บังใจเราไม่เห็นว่าใช่จริงก็คืออย่างแ้าพอเราติดสมมุติอย่างนี้เนี่ยเสื้อกางเกงก็ต่างกันละทั้งทั้งที่มันก็มาจากผ้าเหมือนกัน นั้นถ้ามองสิ่งต่างให้เห็นตามความเป็นจริงนี่มันก็จะทะลุสมมุติจนสร้ทั่งไปเห็นว่ามันไม่มีต้นไม้มันไม่ใช่ต้นไม้มันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์อยู่ที่เขาเรียกว่าไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขามันเป็นสักวัตถะถ้ายังไม่เห็นระดับนี้นี่ก็ยังเร็วไม่เห็นสิ่งต่างตามความเป็นจริงนะซึ่งก็ดูมันว่ายากแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นจากการที่เรามองเห็น ความคิดและอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในจิตใจใจะเรียกว่าธรรมารมว่ามันเป็นสักแต่ว่าความคิดแลืออารมณ์หรือเป็นแค่สภาวะไม่ไม่มีดีไม่มีชั่วไม่เอาฉลากไปผูกติดก,กับมันว่าอย่างนี้ดีอย่างนี้ชั่วอย่างนี้ควรอย่างนี้ไม่ควรอันนี้ก็เป็นจัดเริ่มต้นการเห็นสิ่งต่างๆความเป็นจริงแล้วล่ะ และพอเราเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีอาการไปชื่นชมกับความคิดอารมณ์แบบหนึ่งหรือว่าผักใสไล่ส่งความคิดหรืออารมณ์อีกแบบหนึง่งมันจะเห็นสิ่งต่างด้วยใจที่เป็นกลางอันนี้แหละที่ครูบาอาจะรย์เรียกว่ารู้สื่อ,อก็แค่เห็นมันเฉย เมื่อไม่ให้ค่ากับมันว่าดีหรือชั่วก็ก็แค่ดูมันโดยที่ไม่ไปทำอะไรกับมันในการเห็นสิ่งต่างๆความเป็นจริงอย่างนี้แหละนะที่มันจะเป็นวิถีสู่อุดมคติของชาวพุทธนะซึ่งเวลาพูดถึงอุดมคติเราก็นึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวนทางหรือว่าคนละระดับกับความเป็นจริงแต่การ อยู่กับความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงเปิดรับความเป็นจริงมันจะทำให้บรรลุถึงดวงคติได้การภาวนาคือการฝึกใจให้เปิดรับทมอารมณ์ต่างๆอย่างที่มันเป็นความคิดละอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม โดยที่ไม่ให้ค่ากับมันแม่กรทั่งเพียงแค่ไปตีค่าหรือไปติดป้ายว่าไอ้ความคิดนี้คือความฟุง้งซ่านนี่มันก็ทำให้เราไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริงแล้วล่ะเราเห็นว่ามันเป็นความฟุง้งซ่านเราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นแค่สภาวะที่ปรากฏหรือว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นเอง พอากว่าเป็นความฟุ้สร้างก็ต้องกำจัดแล้วอันนี้ก็คือประสักในการที่จะทำให้เราเห็นเสียงต่างตามความเป็นจริงหรือว่าเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเองอันนี้มันต่างจากการทำความดีนะการทำความดีเนี่ยมันมีการแยกแยะว่าอันนี้ดีอันนี้ ไม่ดีอันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ควรอันนี้ไม่ควรแล้วเราก็เลือกทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ควรไอสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ควรก็ละเว้นเลีกเลี่ยงหรือว่าขจัดออกไปแต่ว่าในการภาวนาโดยเพราะในการเจริญสติหรือว่าทำวิปัสสนากรรมฐานนี่มันไม่มีการ เลือกนะเลือกทีละมัคที่ช่างแบบนั้นมันเปิดกว้างนะมันไม่มีการปิดกัน้นอย่างนี้เอาอย่างนี้ไม่เอาเพราะอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ดีเอาอย่างนี้ไม่ดีไม่เอาไม่ใช่แม้ทั้งเวลาทำสมถกรรมฐานเนี่ยมันก็ยังมีท่าทีแบบนี้อยู่นะถ้ามีอารมณ์ที่ สงบผ่อนคลายเอาถ้ามีอารมณ์ที่จอนเข้ามาซึ่งเป็นความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิดซึ่งเรียกว่าความฟุ้งซ่านหรือว่าความหงุดหงิดนะความร้อนใจอย่างนี้ไม่เอาตัดทิ้งไปถ้ามีเสียงลมเนะี่ยเอาแต่ถ้ามีเสียงโทรศัพท์มือถือเสียง หมาเห่าเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่เอาเพราะนั้นก็ต้องปิดนะปิดประตูหน้าต่างเพื่อไม่ให้มีเสียงเหล่านั้นเข้ามาไม่ไดมีการเปิดรับบางอย่างแล้วปิดกั้นบางอย่างนะแต่ว่าในการเจริญสตินี่มันเปิดรับทุกอย่างยอมรับทุกสิ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันแล้วก็เพียงแค่ดูมันแล้วเพียงแค่ดูมันก็จะเห็นมันอย่างที่มันเป็น ก็คือมันมาแล้วก็ไปนะเกิดแล้วก็ดับแล้วถ้าดูมันเฉยเฉก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะความค,ดดมาคามิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เราความเกิีดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เราแม้กระทั่งเวทนาที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรามันก็เป็นแค่สภาวะจะเข้าถึงอุดมคตินะนะของชีวิตได้นี่ก็ต้อง เรนรู้ที่จะอยู่กับความเป็นจริงเปิดรับความเป็นจริงจนกระทั่งเข้าถึงความเป็นจริงระดับสูงสุดอันนี้มันก็อาจจะ,ะจะขัดกับเรื่องการทำความดีนะอย่างที่พูดเนี่ยทำความดีเนี่ยมันมีการเลือกบางอย่างปิดบางอย่างแต่ว่า ในการภาวนาการเจริญกรรมฐานนี่มันเปิดรับทุกอย่างไม่มีการปิดกั้นไม่มีการเอาผิดเอาถูกไม่เอาไม้ตั้งเหตุหรือผลว่าทำไมมันเกิดขึ้นทำไมถึงมีความคิดชั่วร้ายแบบนั้นทำไมถึงมีความคิดโสโปรกแบบนั้นไม่มีการถามแบบนั้นก็เพียงแค่เห็นมันผ่านเข้ามา แล้วก็ดูมันเฉยๆแม่ไปทำอะไรกับมันด้วยซ้ำและนั่นแหละคือเป็นวิธีของการที่ทำให้จิตเป็นอิสระให้การทำความดีนี่มันมันมักจะทำให้เกิดความยึดติดนะยึดติดในสิ่งที่ถูก ยึดติดในยึดติดในการกระทําที่ควรหรือว่ายึดติดในผลของความดีในขณะที่การเห็นความจริงเนี่ยมันนําไปสู่การปล่อยวางความเป็นอิสระหรือพู้ทั้งส่้นว่าทำดีเนี่ยมักทำให้ยึดติดนะ แต่ว่าความจริงมันทำให้ใจเป็นอิสระถ้าทำความดีแล้วยังไม่รู้จักเปิดใจรับความจริงมันก็ยังมีความทุกข์รบกวนอยู่นั่นแหละนะเพราะว่า มันก็จะมีท่าทีของการผักสายกดข่มบีบคั้นโดยไม่รู้ตัวและยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์มีหลายคนเนี่ยมาปรึกษาอาตมาไม่รู้จักตัวนะเพราะว่าเขาติดต่อทางอีเมลบ้าง ทางโซเชียลมีเดียมั่งมีปัญหาร้อนใจปัญหาที่ว่าคือว่ามันมักจะมีเสียงในหัวหรือความคิดที่จ่วงจากพระรัตนตรัยบ้างด่าบุปการีบ้างด่าครูบาอาจารย์บ้าง มันเป็นเสียงในหัวหรือความคิดที่มันเกิดขึ้นอยู่บ,บ่อยๆแล้วทำยังไงก็ขจัดไม่สำเร็จมันยิ่งรบกวนจิตใจมากขึ้นแม้กระทั่งเวลาสวดมนต์มันก็มีเสียงด่ากล่าวหาจ่วงจากพระรัตนตรยัยบางทีเห็นพ่อเห็นแม่ก็มีเสียงค่อนแคะเสียงด่าบุปการี แล้วเขารู้สึกแย่มากรู้สึกแย่มากทำยังไงมันก็ไม่หายไปแถมเสียงดังขึ้นรบกวนบ่อยขึ้นถีขึ้นหลายคนรู้สึกแย่กับตัวเองมากเกลียดตัวเองมากทำไมถึงมีความคิดชั่วร้ายแบบนั้นทำไมถึงมีความคิดสกปรกแบบนั้นบางคนที่ถึงกับคิดอยากฆ่าตัวตาย นะเพราะว่ามีความคิดสกปรกมีความคิดชั่วร้ายมากเหลือเกินสิ่งที่น่าสนใจคือว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่ว่าเป็นคนที่ชอบทําความดีหรือเป็นคนดีก็ได้นะเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยเป็นคนที่นะเอื้อเฟื้อผู้อื่นแต่ว่าถูกรบกวนด้วยความคิดแบบนี้มาก อาตมาก็แนะนำเข้ไปว่าเนี่ยยิ่งไปต่อสู้รบตอเมือความคิดแบบนี้มันมันยิ่งรบกวนจิตใจเรามากขึ้นยิ่งกดข่มมันก็ยิ่งเป็นการต่ออายุหรือให้พลังกับมันเหมือนกับว่าเนี่ยยิ่งห้ามเท่ากับยิ่งอยู่ จริงๆแลวความคิดเหล่านี้ไม่ใช่เรานะไม่ใช่คุณนะมันไม่ใช่ตัวคุณนะมันแค่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ตัวคุณแต่พอคุณไปเข้าใจไปหลงผิดคิดว่ามันคือตัวคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกแย่มากเกลียดตัวเองแต่จริงมันไม่ใช่ตัวคุณมันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นมาในใ,นใจ และที่มารบกวนบ่อยๆเพราะไปกดข่มมันสิ่งที่ควรทำคือว่าก็แค่ดูมันเฉยๆมันจะมายั่วยุให้เราไปสู้รบต่อมือกับมันยังไงก็อย่าไ,ไปอย่าไปทำอย่างนั้นตั้งสติให้ดีาวางใจเป็นกลางก็ดูมันเฉยๆ ไม่หมายทำยากนะเพราะว่าไอ้ความความรู้สึกติดดีอความรู้สึกความคิดที่ติดดีเนี่ยมันจะทนไม่ได้กับไอ้ความคิดสกปรกแบบนี้ที่จริงมันผิดตั้งแต่ไปคิดว่ามันคือความคิดสกปรกแล้วล่ะพอพอไปมองว่ามันคือความคิดสกปรกนี่มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องจัดการกับความคิดนี้เพราะว่าความคิดสกปรกแบบนี้มันจะเกิดกับคนดีอย่างเราได้อย่างไรนะ ในความติดดีเนี่ยมันก็ยิ่งทําให้ความคิดแบบนี้มันรบกวนมากขึ้นเพราะมันทนไม่ได้นะที่คนดีๆอย่างเราจะมีความคิดแบบนี้แต่ว่าพอเริ่มที่จะมองมันอย่างที่มันเป็นมันไม่ใช่มันไม่ใช่เราแล้วก็ไม่ต้องไป อไปพิพากษาไปตัดสินมันว่าเป็นความคิดชั่วร้ายมันก็เป็นแค่สภาวะหนึ่งที่ผ่านเข้ามาดูมันเฉยๆใหม่ๆก็ทําไม่ค่อยได้นะแต่ว่าหลายคนพอเริ่มทําแล้วเออมันก็รู้สึกเบาบางลงนะแล้วก็พอทําไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏมันค่อยๆหายไปหายไปหายไป แต่มันจะไม่หายไปง่ายๆลมันก็จะคอยยั่วยุเหมือนกับอันตรพาลที่คอยมาตะโกนด่าเราเพื่อที่ให้เราไปตอบโต้มันแล้วถ้าเราไปตอบโต้มันเราก็เรียกว่าเข้าทางมันแต่พอเราเฉยเมยไม่สนใจมันก็ตะโกนด่าเราสักพักแล้วมันก็เบื่อมันก็ไปไอความคิดทำนองนี้ประเภทนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งผักใส่ก็ยิ่งทำให้มันได้ใจแต่พอดูมันเฉยๆเนี่ยมันก็คล้ายๆว่าแพ้ทางจริงๆมันไม่ใช่แพ้ทางหรอกมันคือก็คือการที่ไม่ให้ไม่ให้กำลังกับมันไม่ให้อาหารกับมันการไปขับใสไล่ส่งต่างหากที่เป็นการให้อาหารกับมันเป็นการเติมเชื้อเติมฟื้อให้กับมัน ให้มันเนี่ยนอารวาจนหนักขึ้นแต่พอแค่ดูมันเฉยๆเห็นมันว่าเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เข้ามาไม่ต้องพิพากษาตัดสินว่าเป็นความคิดชั่วร้ายแล้วก็ที่สำคัอมันไม่ใช่เราไม่ต้องรู้สึกแย่ว่าทำไมเราคิดชั่วแบบนั้นเพราะนั่นไม่ใช่เรา ใหการเห็นสิ่งความคิดแบบนี้ตามความเป็นจริงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความสงบเย็นในจิตใจได้นะและยิ่งถ้าหากว่าทำาด้วยความต่อนเนื่องแล้วก็เห็นความจริงหรือเห็นมันตามที่เป็นจริงอย่างลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆเ,เนี่ย จนทังทะลุสิ่งที่เป็นสมมุติเข้าถึงความจริงขั้นปรมัตเนี่ยไอความจริงนี่แหละนะที่มันจะพาเราเข้าสู่อรดมคติสูงสุดของความเป็นชาวพุทธเพราะนั้นเนี่ยเรื่องการทำความดีก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะแต่ว่าทำแล้วก็อย่าอย่าติดดี เดยวกันก็ไม่ลืมที่จะมาภาวานาเพื่อฝึกเจให้เห็นความจริงด้วยอย่างที่เคยพูดว่าธรรมะนี่มันมีสองระดับคือจริยธรรมและสัจธรรมจริยธรรมคือการทำความดีความดีนี่ควรเป็นสิ่งที่ควรทำส่วนความจริงส่วนสัจธรรมคือความจริงก็เป็นสิ่งที่ควรเห็นหรือควรเข้าถึง ไปในวัดทงต้องทำให้ครบถ้วนนะทั้งทำดีแล้วก็เห็นความจริงทำดีก็ไม่ทิ้งนะความดีก็ไม่ทิ้งนะส่วนความจริงก็ต้องใส่ใจถ้าทำแต่ความดีแต่ว่าอมองข้ามการฝึกจะได้เห็นความจริงเนะี่ยมันก็ยังต้องเจอกับทุกข์นะเพราะความยึดติดอยู่ เราสาวชาพูดเราแล้วเนี่ยนะความดีต้องไม่ทิ้งแต่ความจริงก็ต้องใส่ใจด้วยอ่ะเราก็คำนิ้เบื่อทนนี้นะกลับับ